ครับตัวนี้เป็นสามล้อไฟฟ้านะครับผมของเพิ่งมา คือยังไม่เช็คใดๆแต่ดูสภาพเบื้องต้นแล้วเรียบร้อยดีมีของครบนะครับผมมีอุปกรณ์ต่างๆครบอ่าตัวกล่องไฟก็มีมีเอ่อเช็คดูแล้วมีนะครับผมแต่ไม่มีแบตก็เลยยังไม่ได้ลองยังยังไม่ได้ลองระบบว่าอ่าใช้ได้ไหมปกติไหมอ่าเพราะว่าผมอาจจะรีบหน่อยเพราะว่าวันนี้อาจจะมีธุระเข้าไปในเมือง ผมก็เลยคิดว่าเผื่อจบเผื่อจบก็จะได้ส่งเลย เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่ค่าส่งอ่าตัวนี้ถ้ามารับเองได้นะครับผมตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับผมรับเอง สามพันเก้าร้อย แต่ถ้าให้รวมส่งอ่าผมขอเหมาเลย ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย นะครับผมรวมส่งทั่วไทย เพราะว่าไอ้ยุคกรุงเทพมันจะอยู่ประมาณพันหนึ่งอ่าถ้าสายเหนือเชียงใหม่ก็อยู่ประมาณพันสองร้อยถ้าสายใต้ก็อยู่ประมาณพันสาม พันสี่ร้อยประมาณนี้ผมก็เลยเหมาเหมาไปเลยเอารวมส่ง ห้าพันสี่ร้อย นะครับผมไปเช็คเองไม่มีแบตเตอรี่แต่ของเนี่ยมีครบตามนี้เลยครับผมอาจจะมีบางบางคนด้านหลังนะครับผมอาจจะไม่ได้ยึดเพราะว่ามันอ่าตัวหูมันหายไอตัวไอโครงยึดอาจจะชำรุดหน่อยนะครับผมก็ตามสภาพนี้เลยครับผมที่ของตามรูปไม่มีแบตให้ สามพันเก้าร้อย รับเองรวมส่ง ห้าพันสี่ร้อย นะครับผมได้ของตามรูปนี้เลยอ่าเป็นสามล้อนะครับผมอ่าเป็นสามล้อครับเข้าหลังโอเคสวัสดีครับ